ครับค่ำแล้วครับ จะได้กลับแล้ว มางานก็ กำลังจะเหยียบนะครับ นี่ เดี๋ยวนกเขานะครับ บินมาซ้ายนี่นกต่อก็ได้ยุดนกปลากับพะบงบินออกคือกันครับ เพราะสั่นเหยียบนะครับมือหน้าจังมาแก้มือใหม่นะครับ เพราะว่ามือนี้ ดีแล้วที่พบ มาหานกต่อนะครับแล้วนกเขา ครับเดี๋ยวผมจะ ไปปลดกลับแล้วนะครับ เมื่อนาจังมา แก้มือใหม่นะครับ กกบากต้นนี้นะครับ ครับก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวผม เอานกลงก่อนครับ